มาคอยอยู่ให้ลองอยู่กันแล้วมันอยู่กันไม่ได้ เขาพอแล้วให้อยู่กันไม่ได้เป็นการพนัน เงินน้องเก็บ 2-3 แสนก็หายหมดนะไม่เหลือ พอดีผมไปรับน้องเขามาจากนครนายกครับที่โดนไอ้นั่นมาจับตัวไปครับ เดินมาดักรอที่บ้านผมเพิ่งไปเห็นเนี่ยนะมันก็ไล่ดักไล่รถชนตามไล่ยิงกันเนี่ย
พ่อผู้เสียชีวิตเล่านาทีก่อนลูกสาวโดนจ่อยิงหลังจากไปรับมาจากนครนายกจากการที่แฟนของน้องจับตัวไปเมื่อวันที่ 16 มิถุนายนแต่ไม่คิดว่าจะมาถูกดักที่บ้านพร้อมย้ำชัดเจนไม่เคยกีดกันความรักของลูกสาวเคยให้อยู่ด้วยกันแล้วแต่ไปไม่รอดเพราะฝ่ายชายติดพนันงอมแงมใช้เงินเก็บกว่า 300,000 บาทของลูกสาวหมดไปกับการพนันก่อนถูกขับรถไล่ชนไม่ยั้งแม้จะพยายามขับรถหลบหนีไปขอความช่วยเหลือแต่ฝ่ายชายผู้ก่อเหตุก็ไม่หยุดตามยิงลูกสาวจนเสียชีวิตส่วนผู้เป็นพ่อบาดเจ็บบริเวณศีรษะแม่บาดเจ็บบริเวณคอคาดถูกปืนเฉี่ยวโดยเหตุเกิดเมื่อช่วงค่ำวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมา นี่ก็เป็นภาพหลังจากฝ่ายชายก่อเหตุรถของพ่อฝ่ายหญิงพังยับเยินโดยเหตุเกิดบริเวณหน้าอู่ซ่อมรถ ตรงข้ามศาลาประชาคมหมู่บ้านบึงนาจารอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์หลังจากที่พ่อผู้ตายจะขับรถไปขอความช่วยเหลือแม้จะบอกลูกสาววิ่งหลบหนีไปแต่ก็ไม่ทันการถูกปืนจ่อยิงเสียชีวิตข้างรถ ก่อนที่ผู้ก่อเหตุอาศัยจังหวะชุลมุนขับรถหลบหนีไป กระทั่งตำรวจสภ.ศรีเทพตามล่าตัว แต่แล้วนายชาญณรงค์หรือเผือกผู้ก่อเหตุก็ติดต่อเข้ามอบตัว จากการสอบสวนนายเผือกยอมรับสารภาพหลังก่อเหตุได้ขับรถหลบหนีไปที่บ้านเกิดจังหวัดลพบุรีก่อนนำอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุไปทิ้งบ่อน้ำในพื้นที่จังหวัดลพบุรีห่างจากบ้านพักตัวเองประมาณ 500 เมตร เบื้องต้นนายเผือกถูกแจ้ง 3 ข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร